ในส่วนของรายละเอียดนะครับ มันก็จะมีหัวข้อย่อยๆต่างๆ ที่ทุกคนต้องกรอกเพื่อให้คนตรวจ proposal เนี่ยได้เข้าใจว่าโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะทำมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหัวข้อย่อยๆต่างๆ ก็จะมีอย่างเช่น objective นะครับ มันก็จะเป็นเนื้อหาว่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์ที่คุณกำลังจะทำเนี้ยคุณกำลังจะเสนอเนี้ยมันมีอะไรบ้างก็เขียนบรรยายไปให้ครบถ้วนแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ ส่วนอันที่ 2 วัดผลความสำเร็จยังไง ก็เป็นเรื่องของว่ารายละเอียดว่าภาพยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากทำเสนอภาพชุด ภาพชุดนี้จะมีกี่ภาพ มีเนื้อหาอะไรบ้าง หรือถ้าคุณจะเสนอเป็นงานวิดีโอ งานวิดีโอนี้จะมีกี่นาที มีกี่ตอน มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้คนตรวจเนี่ยเขาจะได้เห็นภาพว่าoutput ที่ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ อันที่ 3 เป็นเรื่องการสื่อสารกับคนภายนอกให้เขารับรู้ได้ยังไง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของว่าเวลาที่คุณทำโปรเจกต์เสร็จแล้วเนี่ย คุณจะนำไปแสดงที่ไหนบ้าง หรือว่านำไปตีพิมพ์ที่ไหนบ้าง หรือว่าใช้สื่อไหนในการสื่อสารโปรเจกต์ชิ้นนี้ออกไปให้คนได้รับรู้บ้างครับ